เมื่อทีมงาน mymatenate ต้องมาผจญภัยและสำรวจในโรงแรมเรือร้างแต่แล้วก็มีฆาตกรสุดโหดแฝงตัวเข้ามามีคนตายดังนั้นลูกเรือทั้งหมดจะต้องทำภารกิจเพื่อเอาตัวรอดและต้องหาให้ได้ว่าใครคือฆาตกรบอกเลยนะคะว่ารอบนี้เอวาจะให้ทุกคนเดากันก่อนว่าใครคือฆาตกรและพวกเราจะหนีรอดออกจากเรือได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยอย่าลืมใครอยากผิวดีแบบเอวาครีมเนวา by เอวาครีมลดรอยแดงรอยดำสิวผดสิวอุดตันทำให้หน้ากระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติไม่มีสารอันตรายทุกชนิดเหมาะกับทั้งเด็กและคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะเพราะเอวาเลือกแล้วมันต้องดีที่สุดฝากอุดหนุนเนวากันเยอะๆนะพร้อมไหมคะผู้โดยสารบนเรือทุกคนพร้อมแล้วไประวังพี่บอยพี่บอยเป็นฆาตกร
ทุกคน
พี่บอยเป็นฆาตกรแน่ๆพี่บอยเป็นฆาตกรแน่ๆ
ผมต้องไปเลยครับ
ผมไม่เชื่อครับพี่บอย โอ้มันขึ้นไปข้างบนหมดเลย
เฮ้ยแล้วมาอยู่ใกล้ๆกันทำไม
ผมคิดว่าผมเดาได้ว่าใครเป็นฆาตกร
พี่เนทแน่นอนเกมนี้ยังไงก็พี่เนท
นั่นไงนั่นไง
มาแล้ว ทุกคน
นี่ผมเจอภารกิจแล้วห้องแรกเลย ไปไกลๆไปไกลๆ
เดี๋ยวผมจะเดินตามพี่บอยอย่างเดียว
ลอยได้ใส่เข็ม2 อัน
กินข้าวโพดให้หมดไม่เหลือสักเม็ด กินน้ำอัดลมให้หมดโอ้โหแล้วขวด 1.5 ลิตรทุกคนบ้าบอ
ทำไมคนอยู่ในนี้เยอะจังอะแล้วเข้ามาในนี้
กินก็ต้องกินครับภารกิจครับ
เฮ้ยพี่เอ็มอยู่คนเดียวแต่ไม่น่าใช่อะพี่เอ็มคือจาก sense ตอนเนี้ยบอกว่าพี่เอ็มไม่น่าใช่ฆาตกร
โอ้
เกมแรกผมยังไม่ทำภารกิจผมจะอยู่เฉยๆแอบ
ตัวไปที ตัวไป
เฮ้ยห้องนี้ก็มีบอล แต่บอลน่ากลัวตลอดเลย <laughs> บอลจะเป็นหรือไม่เป็นไม่รู้อะแต่บอลแบบ ไม่กล้าอยู่กับบอลนะเพราะบอลในทีมอะบอลเป็นคนที่
เฮ้ย
ปิดไฟว่ะ
ปิดไฟทุกคนผมว่าเราต้องหาที่ซ่อน
โอ้
ในนี้มีใครบ้างผมขอเช็คคนหน่อยนะมีใครบ้าง
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
พี่เนทอยู่นี่นะ
ผมอยู่นี่
ต้องไปหาครับว่ามีใครตายไหม
เรายังไม่ตายครับ
แต่ถ้าผมไปหาผมจะเสียภารกิจ ผมไม่ไปหา กินภารกิจก่อนครับ
เราจะไม่ออกไปสำรวจใคร
เรามาเกลือ คนที่อยู่ชั้นล่างผมว่าปลอดภัยเลยเพราะว่าเมื่อกี้ไม่มีใครตายนะชั้นล่าง
โอ๊ยเป็นหนูต้องทำภารกิจ อุ้ยอุ้ย มันได้แล้วเหรอ
นาย
ว่า
นายมีภารกิจอะไร
เข็ม
พี่ช่วย
ไฟ
ไม่เป็นไรเรารอดเราอยู่ตรงนี้
ตอนที่ปิดไฟเรายังทำภารกิจได้ใช่ไหม
ก็ปิดไฟจะเห็นภารกิจเหรอ
พี่เนทอยู่ห้องนี้
เสียงเนทโคตรดังเลย
เปิดไฟทุกคนเปิดไฟแล้ว
ยังอยู่
ผมยังรอดครับ
รอดนะ
ได้ครับรอดครับผมคิดว่าพี่บอยไม่ใช่แล้วหนึ่ง
เสร็จแล้วนะครับ กินข้าวโพด
ผมบอกเลยนะ ฆาตกรแม่งหาผมอยู่ เอ้าไอ้บอลมาได้ไงวะ
มาเครือเทศเสร็จแล้ว
เอาภารกิจไปส่งภารกิจไปส่ง
ปากระดาษให้ลงถัง10 ก้อน
นี่ลงมาจากข้างบนครับ ระวังภารกิจดีกว่า
โอ้โห จัด
เดี๋ยวภารกิจแล้วหนึ่งภารกิจ
ยอด
ตรงนี้มีคนมาส่งภารกิจ4 คนนะครับ
ปิดไฟ
เราเห็นคนเข้ามาในนี้เราอยู่ในนี้ด้วย
เอ้ยพี่เนทลงมาแล้วพี่เนทได้ยินเสียงพี่เนท
เดินแอบกลับไปแอบห้องเดิม
ปิดไฟนะครับทุกคนปิดไฟนะ
ฆาตกรมันลงมาเมื่อกี้
หรือว่ามึงเป็นวะ ไปแล้ว ตัวบั๊กกูไปแล้ว
ไม่โดน โอเค
ขอไปแปะก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเรียกประชุม
เมื่อกี้ มีเนท
ครับ โอเค3 คนยังอยู่
ประชุมเรียกประชุมเลย
เอา
มีคนตายมีคนตาย เพียวเรียกประชุมตายบอลตายเพียวลงมาปุ๊บจะเอาใบภารกิจไปติด แต่ทีนี้โดนปิดไฟก่อนแล้วเพียวเห็นบอลเข้ามาในห้องใบภารกิจอยู่ในมือ
ไม่ต้องกล่าว
ไม่ใช่
ไม่ใช่กล่าว
ไม่ใช่ผมขำอ่ะ
มันมีคนนั่งหอบอยู่ข้างๆผม
โอเค
วิ่งลงมาจากข้างบนทำภารกิจ
ผมเป็นพยานให้พี่บอยปิดไฟรอบแรกพี่บอยยืน
อยู่ข้างกัน
ไม่เดินขยับไปไหนเลย
ใช่
ไอ้รอบสองปิดไฟรอบสองพี่บอยอยู่ข้างผม
อยู่ด้วยกันเรา
พี่เนทอยู่ในห้องใช่อันนี้เป็นพยานให้
ไอเพียวก็เห็นเราเดินสวนกัน
ใช่
ตอนที่ลงมาส่งภารกิจ
แต่สังเกตอย่างหนึ่งคือฆาตกรมันปิดไฟสองรอบแต่มันไม่ได้ฆ่าใครเลย
เหมือนฆาตกรเล่นไม่เป็นนะรอบ
ใช่
เหมือนฆาตกรยังแบบ hesitate อะยังชั่งใจอยู่
เหมือนฆาตกรมือใหม่
พี่บอยเงียบจัง
ประมาณ128
เอางี้ นี่ที่คิดนะ เพียวกับบอลยืนข้างกันใช่ไหมแล้วฆาตกรเลือกยิงไอ้บอลปึ้งแล้ววิ่งขึ้นไปข้างบน แล้วทำเป็นเหมือนลงมาข้างล่างวิ่งสองรอบมันเหนื่อยไง
ไอ้เดี๋ยวเพิ่ง
แกตัวโหวตได้โหวตได้
ไม่แต่ฆาตกรอยู่ชั้นหนึ่ง
ผมเห็นด้วยฆาตกรอยู่ชั้นหนึ่ง
อยู่ชั้นหนึ่งเพราะมาฆ่าบอลบอลตายชั้นหนึ่งไงแล้วก็วิ่งขึ้นไปชั้นสอง
เราอยู่ด้วยเราอยู่นี่ด้วยกัน
ใช่
เปิดไฟปุ๊บเราสามคนเริ่มตารวมกันตรงนี้เลย
แอปพูดได้
ผมปิดไฟรอบสองพี่บอยอยู่ผมแต่รอบสามผมไม่รู้พี่บอยอยู่ไหน
เดินเข้าไป
แต่ผมอยู่ตรงบันได ผมไม่ได้ยินเสียงใครเดินแค่นี้ผม ช่วยด้วย
แป๊บนึงแต่เพียว
ใช่
บอกว่าเขาฆ่าบอลและอะไร
แล้วเขาวิ่งขึ้นไปข้างบน
ได้ยินเสียงใช่ไหม
ใช่
ได้ยินเสียงตุ้ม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 
ได้ยินเสียงไม่แต่ผมอยู่ตรงประตูผมไม่ได้ยินเสียง
แป๊บนึงคือศพอยู่นี้
นี่ยืนติดกันอย่างนี้เลยสักพักหนึ่งปึ้งล่วงแล้วแบบ
โอ้แสดงว่าเพียวอยู่ในเหตุการณ์เพียวโหวตเลย
ไม่มีใครเดินขึ้นบันไดตอนปิดไฟสามรอบผมร้อยได้อยู่ข้างบนไม่มีใครเดินขึ้น
รู้ได้ไงไม่มีใครเดินขึ้น
มันอยู่หน้าบันไดเลย
มันย่องหรือเปล่า
ไม่มีทางย่องยังไงก็ไม่ได้
กูห้ามใครเดินผ่านผมบดเพียว
ไม่ได้
บดมั่วซั่วหมดเวลาหมดเวลา
ไม่ใช่ฆาตกรแต่เราทำให้เขากลัวไว้ก่อนทำให้เขารู้สึกกลัวว่าเราสู้ไว้ก่อนนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้กันเราดูกันว่าทุกคนไปไหน
ผมพิจารณาเลยถ้าเกิดฆาตกรขึ้นบันไดอะ ยังไงผมได้ยินทุกคน ผมได้ยินแน่ผมคิดว่าฆาตกรอยู่ชั้นล่าง
ตอนนี้ผมปักใจเชื่อเลยว่าเป็นบอยเพราะว่าบอยนั่งข้างผมเขาหายใจหอบแรงมากและเขาตื่นเต้นมากนะครับในการเล่นเกมนี้
เนี่ยเราเอาภารกิจมาส่งนี้นะครับ
เราเช็คศพก่อน มีภารกิจวะวะ มีภารกิจวะเนี่ยเฮ้ยศพอย่าสะดุ้งมีภารกิจวะเนี่ย
ถ้าให้ผมเดา ผมคิดว่าฆาตกรเนี่ย ไม่เพียว ก็พี่บอย
โอ๊ยอีกแล้ว
อยู่กับศพเนี่ยนะ โอเค ถ้าตายใช่ไหมเราจะได้ตายแบบท่านี้เลย
นั่งรอตรงนี้แหละ
เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเห็น ไม่ผมก็พี่บอยโดนฆ่า มุมนี้เลย
อุ้ย อะไรเนี่ยศพสะดุ้งเหรอ
ฮะ พี่เอ็มไม่ใช่ฆาตกรพี่เอ็มเฉย
เปิดไฟเปิดไฟมีคนตายแน่
เปิดไฟเปิดไฟครับ
มึงตีกูทำไม
ประชุมประชุม
ประชุม
เรียกประชุม
ประชุมประชุม
บอยประชุมพี่บอยเรียกประชุมทุกคน
วันนี้เจอคนเอามือตาย
ยังไม่ตาย
อ้าว แล้วมึงนอนทำไม
ก็นอนเป็นเพื่อนศพเพื่อน
ยกเลิกการประชุม ก็ ไอเพียวก็หันมาไอเพียวตาย ไอเพียวนอนตาย
ยังไม่ตาย
เสร็จแล้วมันก็ลุกขึ้นมา
อยู่กันเยอะด้วย
อ้าว อันนี้ยังไม่จบเหรอโอ้โหแล้วตรงนี้ด้วย
อยู่กันเยอะด้วย
โอ้ยฆาตกรก็สบาย
มึงนอน
ขยับได้ไหม
ขยับได้แต่ว่าอย่าส่งเสียงนะ อย่าส่งเสียงนะถ้าตายอ่ะ
ขยับได้ครับแต่ว่าอย่าเยอะอย่าเยอะ
มีคนขึ้นข้างบนเหรอพี่ โอเคเอวาอยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงอยู่
เปิดไฟครับ
เปิดไฟครับ
ใครตาย
ใครตายพี่นายตายเหรอ
ไม่มีใครตาย
นั่นแน่ อยากได้เราอ่ะ
ไม่ห้ามพูดห้ามพูด
ไปไหนมา ไม่ใช่พี่ชาร์ป
ประชุมครับประชุม
ขอพูดนิดนึงค่ะเป็นฆาตกรที่มั่วที่สุด
คือไม่รู้ปิดไฟไม่รู้แต่ปิดอย่างเดียวเลยผมเลยสงสัยเพราะว่ามีพี่ช้างคนเดียวที่อยู่ตรงนี้
ใช่ไม่เดี๋ยวผมพูดเดี๋ยวอันนี้ ผมเป็นพี่ชาร์ปผมเห็นพี่ชาร์ปพยายามเดินแอบเฉยๆ
พยายามแอบฆาตกร
ไม่
อะไร
ปิดไฟแล้วแอบเห็นได้ไงว่าเขาเดินแอบ
ไม่ใช่ จริงๆอันนี้ผมกล้าสาบานจังหวะที่แบบกำลังจะดึงปึ๊บเนี่ยผมเห็นพี่ชาร์ปกำลัง
พี่เดินแอบฆาตกรพี่ไม่ได้แอบไปสั่งปิดไฟบ้าบอ
อยากถามก่อนว่า ตอนปิดไฟรอบที่3อ่ะที่มีคนตายอ่ะ
ที่บอลตาย
มีใครอยู่ชั้นล่างบ้าง
ที่
บอลตาย
ตลอดไม่ได้ไปไหนเลย
นี่พี่ได้ลงมาเลยใช่ไหม
ผมอยู่กับ
ใช่จริงอ่ะผมมากล้าพูดให้สามคนนี้ผมสงสัยเพียว
ผมคิดว่าเนี่ย
ผมแค่ลงมาส่งภารกิจ
ผมกับพี่บอยพี่เนท ที่ปิดไฟครั้งที่
ปลอดภัย
ปลอดภัยไม่ใช่ฆาตกรที่สงสัยนะสงสัยในตัวก่อน1 2 3 4แค่สงสัยก่อน
เราอย่าไปโดนฆาตกรหลอก
ทำไมไม่เคยสงสัยตัวเอง
เป็นหนึ่งแต่พี่เพียวเห็นคนได้ยินเสียงขึ้นไปจริงๆใช่ที่เพียวบอกตอนที่หลัง
ไม่มีอะไรขึ้น
ผมอยู่ประตู
แล้วก็พี่เพียวพูดแปลว่าพี่เพียวไ
ก็ได้ยินเสียงคนขึ้น
แล้วคนที่ตายคือข้างเพียว
อยู่ข้าง
แต่เมื่อกี้ตอนที่ปิดไฟอ่ะมีคนแอบแล้วทำส่งสัญญาณปิดไฟ
ไม่ส่งสัญญาณจากแบบไหนไม่ได้ส่งไม่ได้ปิด
เดี๋ยวยังไม่ได้ว่าพี่เลย
คนเดียว
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
มีคนเดียวที่แอบอยู่ตรงนี้คือผม
อ้าวแล้วแอบทำไม
ก็ผมหลอกฆาตกร
เขาอยู่รวมกันทั้งทีม
ใช่ฆาตกรไม่กำลังปั่นเดี๋ยวแต่ฟังนะ ผมยังเชื่อว่าเป็นบอยเพราะผมยังรู้สึกว่าหัวใจมันเต้นแรงเวลามันโกหกเนี่ยประมาณ120
ธรรมดา
ดูหน้ามันดิ
เอาบอลไป
ผมบวชบอยผมบวชบอย
พี่ชาร์ป
ผมบวชเพียว
ผมเพียว
บวชเน็ต
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยมีใครเพ่งเล็งไปที่เขาเลยเขาอาจจะเป็นก็ได้
โอ้แต่พี่เนท
ผมอยู่ด้วยกัน
มันต้องมีมูล
ใช่มันต้องมีมูล
มันต้องมีมูล
แต่เพียวไม่มีมูล
ฆาตกรปิดไฟประมาณ10 รอบจริงๆไฟประมาณ10 รอบจริงๆรอบจริงๆแต่พอพี่บอยพูดก็เป็นไปได้เรื่องพี่ชาร์ป
เอวาเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมาชู
อะไรวะ
เมื่อกี้ชาร์ปยิงไหนตรงนี้เลย
ไฟประมาณ10 รอบจริงๆรอบจริงๆ
ผมยิงเล่นโถ่เอ้ย
แล้วยิงทำไม
ยิงเล่น
เราบอกว่าห้ามยิง
โอ้ขอโทษ
คือไม่ใช่ข้างบน
ไปทำภารกิจมั่ว
ไม่กล้าทำภารกิจข้างบนเลยหนูก็ไม่กล้าเหมือนกัน
ไม่น่ามีอะไรตรงนี้
ปวดแล้วตอนนี้
เอ้ยออกไปได้
ปิดไฟเขาอยู่ในนี้ไหม
อยู่
ต้องแอบ
อย่างน้อยก็มีเพื่อนไม่อยู่คนเดียวเพื่อนไม่อยู่คนเดียวได้ยินเสียงคนเดิน
ใช่ เปิดไฟครับ
What?
เอ็มมาตรงนี้ได้ไง
ผมอยู่ตรงนี้อยู่
ไม่พี่เอ็มเดินขึ้นมาพร้อมผม
มีคนตายไหม
แล้วพี่บอยหายไปไหน
ไม่บอยกับพี่เมื่อกี้เขาอยู่ในนั้นไม่ใช่เหรอ
เราไปทำภารกิจไหม
เนี่ยเมื่อกี้มันสั่งปิดไฟมาจากข้างบนแสดงว่ามันส่งซิกอยู่ข้างบน
ผมขอทำภารกิจดีกว่าทุกคน
พี่รู้ปิดไฟอีกแล้ว
บ้านมันไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเลยกูว่า
บอกเลยฆาตกรอาจจะพี่บอยจริงๆเพราะเขาน่าจะเล่นไม่เป็น
ไม่ที่เพียสงสัยเนทกับเอวา
ใครเป็นฆาตกร
เปิดไฟ
โอเค ผมกล้าแล้ว
เปิดไฟครับ
ผมรู้มีคนตาย ผมรู้มีคนตายทุกคน แต่ผมยังไม่แจ้งแป๊บนึงผมขอทำภารกิจแป๊บนึง
นานขนาดนี้มีคนตาย
มี
ผมขอทำภารกิจแป๊บนึงเนาะ
วิ่งไปสุดอ้าว
อย่าเพิ่งแป้ง
ฮะ
ขอทำภารกิจก่อนทุกคน
เอาและนายเห็น
แต่ทำไม
นายทำไมไม่เรียก
มีคน
ทำภารกิจก่อนฆาตกรกำลังปั่น
ผมทำภารกิจในห้องนี้เสร็จแล้ว
แต่พี่รู้แล้วล่ะใครฆาตกร
ฮะ
เดี๋ยวรอนายทำเสร็จก่อนนะให้แจ้ง
คือตอนนี้สงสัยอ่ะ
ทำไมทุกคนสงสัยหนูไม่ใช่ฆาตกรจริง
ผมว่าเสร็จแล้วผมว่าเสร็จแล้วประชุม
ยังไม่ได้ทำภารกิจอะไรเลยอ่ะ
คราวนี้ต้องโหวต
ทำไม
ต้องโหวต
มีคนตาย
เต็มตาเห็นปะ
เห็นได้ไง
ผมอ่ะทำภารกิจอยู่แต่คนมาปิดไฟเร็วมากแต่ผมได้ยินเสียง ตึก
ขอข้อมูลหน่อย
อยู่ข้างบนตายบนพี่ตายบน
ตายข้างบน
ใช่ ผมทำภารกิจอยู่ แล้วผมไม่ได้ยินเสียงคน
ปึ๊บ
ฆาตกรอ่ะไม่มาจากห้องพี่บอยอยู่กับข้างล่าง
ห้องนี้
ใช่กับข้างล่างเพราะผมรู้สึกว่ามีคนวิ่งลงมาข้างล่างด้วย
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงว่าใครอยู่ห้องนี้
บอยกับเพียวอยู่ตั้งแต่นั่นแหละ
ใช่
เขาไม่ได้ขึ้นไปกับเราเขาจะเห็นได้ไงพี่
ผมขึ้นไป
นอกจากว่าเขาเห็นตอนที่เปิดตา
ผมขึ้นไอ้ไม่รอบแรกพอเราประชุมเสร็จผมขึ้นไปตามนายเลยเขาได้ยังตอนที่มันปิดไฟ
แต่ฆาตกรอ่ะใช้เวลานานมาก
ใช่เพราะอาจจะปิดไฟแล้วก็เดินหาลื่นลงมา และสุดท้ายสงสัยเน็ตเพราะเน็ตตอนแรกเขาขึ้นไปเราเขาปิดไฟแล้วเดินหาเราไม่เจอ ลงมาหาข้างล่าง
ถ้าผมหา
แล้วก็เปิดไฟปุ๊บเน็ตเลยอยู่ข้างล่าง
รู้ได้ไงว่าเขาเดินหา
ใครอยู่ข้างผมตลอด
ผมหมด
หนูอยู่ข้างบน
ผมหมดก่อนเลย
ใครอยู่กับเน็ต
เพียว
เอ้า
ไม่ปรึกษาเลยเหรอ
ไม่ปรึกษาผมบวชเพียว
โหวตมันต้องไม่ปรึกษาใคร
ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมบวชไง
เอ้าไม่รู้แต่ไอ้นี่แม่งโยนเกมตลอดเลย
อย่าเพิ่งโหวต
โหวตเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะ
โหวตเน็ต
เอาพี่ไว้โหวต
เอาโหวตเน็ต
ไม่เรา
ไม่เกี่ยว
เราแค่สงสัยเอวา
เกี่ยวทำไม
มันโหวต
บอกมา
มันโหวตเน็ตแล้วผมอยู่กับมัน
อาจจะยังผมบดเพียวว่าไหนผมบดเพียวผมอยู่ข้างไม่ได้ข้างแต่ใกล้ในเลย
เขาพูดยังเลิกลากเลย
ผมหมดแล้ว
อันนี้สองเดียวสอง
ตอนนี้เราสองคนไม่มีข้อมูลแล้วเขาไฟกันมากแสดงว่าเราเป็นคนธรรมดา
ใช่หนูคือคนธรรมดาจริงๆหนูอยู่ตรงนี้พี่บอยก็เห็นพี่นายก็
หรือไม่
ห้องนี้แต่ว่าชั้นบนแล้วก็เห็นพี่เอ็มตายแล้วก็เห็นพี่ บอยกับพี่เพียวออกมาจาก
เอวาสงสัยใครพี่เชื่อในเซนส์ของเอวา
รู้
เร็วโหวตเลยโหวตเลย
เพียว
ใส่พี่บอยเอาสงสัยพี่บอยอ่ะพี่โหวตพี่บอย
เฮ้ยแต่ถ้าพี่เพียวเป็นฆาตกรอ่ะเดี๋ยวเราไปทำไอ้เอาไอ้กระถางโยนลงกระถาง
มีกระดาษ
ไม่ใช่หรอก
พี่ไม่ใช่แน่นอน
หนูไม่ใช่1,000,000%อันนี้
เน็ตอยู่นี่นะ
แต่เน็ตยัง50-50นะ
เออใช่พี่เนทหนูไม่แน่ใจเพราะเขาเร็ว
เน็ตอยู่นี่เลยเน็ตอยู่นี่
โรงแรมอ่ะถ้ามันวิ่งมันจะมีเสียง
ที่สี่ดูมันต้องทำ6 อัน
ใช่หนูทำที่เหลืออยู่
ผมคิดว่าฆาตกรไม่น่าขึ้นข้างบนเพียวกับพี่บอยขอดูรอบนี้ก่อน
กินหน่อย
ภารกิจไหมเดินมาภารกิจ
เราช่วยกันได้
โอ้
ปิดไฟครับปิดไฟครับ
ปิดไฟแล้วทุกคนผมมาเจอเพียวพอดีเลย
นายมาหาเรา
เสี่ยงเลยเหรอ
เสี่ยงเลยผมเสี่ยงกับเพียวเลยนี่นะเพียวนั่งแดกอยู่นี่นะผมคิดว่าพี่ชาบกับน้องเอวา
มึงรู้ได้ยังไงว่ากูแดก
ก็กูเดินเข้ามามึงเห็นกินทาโร่อยู่แต่กูเห็นมึงแดกทาโร่ตอนเดินมา
แล้วกูอยู่กับฆาตกรเหรอเนี่ย
ฆาตกรอะไร
รีบๆทำให้กูตายไปเนี่ยตายบนกองปาทาโร่เนี่ย
เขาไม่ฆ่าเราหรอกเพราะเรามีสองคนถ้าเขาฆ่าหนูพี่เนทก็จะรู้
เปิดไฟนี่เปิดไฟแล้วอ่ะเปิดไฟแล้วกูก็เห็นมึงแดกทาโร่อยู่
นี่กูร้อยปลาเส้นให้มันยาวเท่าโต๊ะนี่ช่วยกันไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
หมูก็อยู่มันมีใครบ้าง นั่น
เฮ้ย
นั่นแหละ
เฮ้ย
นั่นน่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคนตายก็แปลว่ามีสิทธิ์เป็นพี่ชาเพราะพี่ชาเดินหาไม่เจอหรือเดินหามีเอวากับพี่เนทอยู่ด้วยกันก็เลยไม่กล้าฆ่าเพราะกลัวว่าคนใดคนหนึ่งจะไปฟ้องทีมแปลกๆนะเดินไปซะไกลเลย
เดินไปหาภารกิจ
ทำไมเขาอยู่คนเดียว
ใช่มันไม่เพิ่มขึ้นเลย
ส่งเลยนี่
8 อันแล้ว
ได้
แต่ไม่มีใครเรียกประชุมนี่
เราต้องขึ้นเราต้อง
ทำไมหน้าพี่ชาร์ปแบบน่ากลัวขนาดเนี้ย
ปิดไฟแล้วนะปิดไฟเลย
ไม่เหมือนคนร้ายเลย
ปิดไฟอีกแล้ว
ถ้าเป็นพี่ชาร์ปก็รู้แน่
พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่เราก็อยู่ด้วยกันอยู่ไหม
แสดงว่าข้างบนเป็นฆาตกร
สัญญาณมันปิดเลย
มันมีคน
มันมีคน
เฮ้ย อะไรอ่ะ
หนูได้ยินไหม
ได้ยิน
เขาขึ้นไป
เขาลงมาฆ่าพี่ชาร์ปถ้าเป็นหนูถ้าหนูฉลาดกว่านั้นหนูจะฆ่าคนข้างบนจะลงมาเพื่อ
เปิดไฟครับ เปิดไฟครับ
ผู้ชม ผู้ชม
ไปเลยไปเลยเพียว มาหยิบ
ประชุมครับมึงว่าเอวา โหวตเลยนะเอวานะ
พี่บอยยังไม่ตายทุกคนพี่บอยวิ่งอยู่
ประชุม
อ่ะเนกับเอวา
อยู่ด้วยกัน
อยู่นี่เลย
ใช่
ชาบอยู่ข้างๆ เอวาเล่าเลย
โอเค
ฟังนะ
โอเคสิ่งที่จะเล่าก็คือหนูกับพี่เนททำภารกิจด้วยกันตอนแรกในห้องนั้นโยนขยะลงกระถางอยู่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอปิดไฟเรากำลังจะเดินออกมาจะขึ้นไปข้างบนพอปิดไฟอยู่ตรงนี้สองคนแล้วพี่ชับก็เดินออกมาอยู่ด้วยรวมกันเป็น3คนแต่เราได้
ตรงนี้เลย
ฟัง
ฟังอยู่ต้องมองมันนั้นจะฟังนะ
ฟังอยู่
หนูรู้สึกว่าฆาตกรเล่นไม่ฉลาดเท่าไหร่เล่นไม่ฉลาดเท่าไหร่เพราะฆาตกรอยู่ข้างบนแล้ววิ่งลงมาข้างล่างเพื่อฆ่าแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนได้ยินเสียง100%เสียงวิ่งเสียงเดินเสียง
ฟังเดี๋ยวฟังฆาตกรเดินลงมา
ใช่
ยิงปุ๊บ
แล้วก็วิ่ง
ขึ้นไปเลย
ขึ้นไปเลย
ใช่แต่ไม่ใช่พี่เนทแน่นอน
ไม่ใช่พี่เนทแน่นอน
พี่บอยหรือเปล่าไม่ใช่พี่บอยเราเห็นพี่บอยวิ่งขึ้น
พี่ไปฆ่าพี่จ๋าเปล่าวะ
พี่บอยวิ่งขึ้นไปลงแต่
หรือว่าเป็นพี่เนท
ว่า
แล้วบอยกัน
เราได้ยินเสียงด้วยกัน
อ๋ออยาก
อยู่ข้างหนูปะเนี่ย
คือตอนนี้ฆาตกรเขาอยากให้โหวตโรคจิตว่าเป็นฆาตกรแล้วฆาตกร
ไม่รอด ฆาตกรอยากให้โรคจิตชนะ แล้วฆาตกรก็จะชนะด้วย
เดี๋ยวสองคนเนี่ย
หน้าแดงนะเราอะ
อยู่ด้วยกัน
สองคนนี้อยู่ด้วยกันแล้วบอกมีคนตายข้างล่าง
มีคนวิ่งขึ้นไป
มันมีเสียงรอฟังในกล้องมันมีคนเดินมา
เอ้ยวิ่งทำภารกิจ
ผมหมดพี่เนท
เนท
อย่าพึ่ง
พี่เนท
เนท
พี่เนท
เอวาไม่สามารถวิ่งเร็วขนาดนั้นได้
เนท
คิดว่าผมจะวิ่งเหรอ ผมอยู่ตรงนี้ข้างเอวาตลอด
แล้วนี่อยู่ข้างหนูจริงป่ะหนูไม่แน่ใจ
คุยกับหนูไม่หยุด
พี่เนท
เนท
ชนะแล้วโหวต
เนท
เนี่ยถ้าโหวตอย่างเงี้ยเนทก็ตายแล้ว
พี่เนทตายแล้ว
เนท
พี่บอย
อันนี้ว่าใคร
คือตอนนี้มันช่วยไม่ได้แล้ว
เอาโหวตยังไง
เกินครึ่งแล้วนี่
เกินครึ่งแล้วอ่ะ
เกินครึ่งแล้ว
เอาอีก
พี่เนทแล้วพี่เนทโดนฆ่าตายพี่เนทโดนฆ่าตายไป ใช่ไหมใช่ฆาตกรไหม
แล้ว
ใช่จะได้ไม่ทรมาน
แล้วไง
แล้วยังไงจบไหม
จบ
ทำไม
เฮ้ยกูคนแรกอีกแล้ว
พี่เนท
คือฆาตกร
พี่เนทเป็นฆาตกรได้ ยืนอยู่กับหนูนี่
ใช่
แล้วใครเป็นโรคจิต
ใครเป็นโรคจิต
ผม วายเห็นไหม
แม่นี่อันนี้อยากถามอยู่ก็คือแต่นี้จะอยู่ข้างๆหนูตอนที่พี่ชาตายอะนะแล้ววิ่งขึ้นไปแล้วก็ลงมา
อยากรู้วิธีฆ่าป่ะล่ะ
พี่เอ็มดูอยู่
โคตรโหดผมบอกเลย
ให้สาธิตเปล่าเดี๋ยวสาธิต
ให้ดู
สาธิต
ตายอยู่
พี่ตา
เรียกใครอันนี้เรียกใคร
อันนี้เรียกใคร
เรียกกรรมการ กรรมการเดินทำเสียงขึ้นไป
โอ้
โหได้เหรอวะ
มีใครเดินมาได้ยินไหมได้ยินไหม โอ้
เรียบร้อยแล้วนะคะกับใครคือฆาตกรเวอร์ชันเรือร้างแล้วรอบนี้นะคะผู้โดยสารชนะ และถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง Sunflowava Social Watch นะคะรีวิวของโค้ชนาย ZBD Mr. Bot Mr. M แล้วก็ไม่เป็นเนทด้วยค่ะ แล้วคอมเมนต์มานะอยากให้เป็นฆาตกรที่ไหนต่อ I love you big much บ๊ายบาย
ช่วง Ava Share Time ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
เสริมบุญอย่าให้หมดส่วนบาปก็ลดอย่าให้เพิ่ม I love you big much แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ